สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องไมค์มาเล่นด่าน obby นะคะ โอเคนะคะ ไปกันเลย โอ้ยพี่นาย ทุกคนน่าจะสงสัยว่าทำไมน้องไมค์หัวล้าน เพราะว่า
ถ้าเกิดเรา
ตอนนั้น น้องไมค์เล่นด่านอันนั้นนะคะ ด่าน Brookhaven แล้วน้องไมค์ปรับให้เป็นตัวสูงนะคะ แล้วน้องไมค์ก็ปรับให้มีหัว ปรับให้มีผมนะคะ ปรับให้มีผมอะไรเหมือนเดิมเลยแต่น้องไม้เนี่ย แล้วผมมันก็เข้ากันไปหมดเลยนะคะน้องไม้ก็เลยเอาผมออกนะขี้เกียจใส่ละ เดี๋ยวน้องไม้เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องไม้จะใส่อยู่พอดีเลย
ใหญ่ประมาณนี้เลยได้ไหม มาดูกล้องพี่โคตรใหญ่อ่ะ
ทำไมกล้องพี่นายใหญ่จัง
มันปรับได้มันจะปรับไหมล่ะเนี่ยถ้าได้
โอ้ กล้องใหญ่มาก
อันนี้
เอากล้องเท่านี้แหละ ของนี
แล้วกล้อ้งเนี่ยใหญ่เกินนิ้วก็บาง
ไปกันเลยฮู้
นิ้วบางอีก
ไปกัน ได้ยินไหมได้ยินไหม เฮ้ยอันนี้เราจะไปยังไงอ๋อมันต้องไปทางนั้น
อ๋อมานิ้วบังอ่ะ มาดูกล้องดิ
<laughs>
มานิ้วบังกล้องอ่ะ
ไอ้
เพราะมันไปโดนตรงนี้ไงมันก็เลยบัง เอาไม้ไปกดตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ my god
ไม้ห้ามเอามือไปบังตรงนี้อ่ะตรงนี้ห้ามเอามันคือกล้อง เอาปรับเล็กไหม
มันเล่นลำบากอ่ะ
นี่เฮ้ยไปดิ จับงี้นี่อึ๊บ แล้วฮึบ
โอเคนะคะเราก็เล่นได้เหมือนเดิมแล้วนะ
โอเคเมื่อกี้โทรศัพท์มีปัญหานะครับ
ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่ามือน้องไม้เนี่ย
มือไปบังกล้องคนขวดน้ำไม้เขาให้กระโดดขวดเลยเปล่าน้ำไม้เองขี้โกงอ่ะ
เฮ้ย กระโดดขวดมันก็ตายดิ
ไม่ และไม่งั้นเขาจะเอาขวดลงมาทำไม จริงไหมล่ะ
เขาหลอกเรา
ไม่จะหลอก ลองกระโดดดูดิ เห็นไหม
โอ้ยไปกันเลย อ้ออย่า Shadow อันนี้อะไรอย่าบอกนะว่าอันนั้นไง
มันคือก้อนขี้
<laughs> ช่วยด้วยอ๋อตาย
โว้ย เอื้อ
<laughs> บอกแล้ว
อัดคลิปดีกว่า
กล้องชัดแจ๋วอะ
ไม่ใช่ก็วันนี้เนี่ยอัดออกสตาร์พอดี
มา กระโดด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 ไปนะคะกระโดดไป กระโดดไปมาแบบนี้ แล้วเปิดเร็วๆ โอเคเปิดแล้ว เราไปทางนั้นไม่ได้หรอกเพื่อนมันต้องมาตรงนี้ก่อน เฮ้ย เอาแล้วไปไหนต่ออะ ไปไหนต่อ หรือว่าเราต้องไปตรงนี้ ตรงนี้ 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 อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วเราจะไปยังไงอ่ะทุกคน
อ๋อ อันนี้ไม่ต้องกด
ไปประตูนี้ได้ไหม
จะเล่นเป็นให้เขาให้ไปหาเมคอนแล้วก็ต่อย
อันนี้ประตูทางเดิมค่ะ
มันจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้น
ทำยังไง
ไปหา
กดมาตรงนี้ใช่ไหม
มันจะอยู่
ไปตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
นั่นไงเมคอน ไอ้หมอ
ทำไงอ่ะ ทำไงคิด หรือว่ามันโดนน้ำได้
ฮะก็ได้เคยเล่น
อ้าว เฮ้ย ตายเฉย
ก็ภูมิพาเล่น
เพื่อนก็ตายด้วย แล้วแบบนี้มันเล่นยังไงอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย เล่นยากจริงๆเลย
ฮะ นี่เป็นเดอะฮักอะเหรอ
มันต้องไปทางไหนแล้วเนี่ยคะ
อันนี้มัน up damage
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อัน up damage
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย
บอสยังไม่มีฆ่าบอสไปแล้ว
งง อ้าว มันโดนได้นี่หว่าทุกคน ไปตรงไหนเพื่อน เราจะตามเพื่อนไป
อ้าวมีการทำไมของนายเป็นเงี้ย
ไปยังไงเพื่อน เราไม่ฟังเพื่อนแล้วนะ เฮ้ย
ไหนมา ไหนบอส นี่ไงไปคู่กันเลย
ไปตรงนี้ ตรงนี้ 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 มันโดนเส้นได้ แต่ว่าทำไมรู้ว่ามันโดนเส้นไม่ได้ ไปตรงนี้เหรอ หรือว่าอะไร
ไม่บังด้วย แต่วางตรงนี้ดีกว่าเลย
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใส่แว่น เพราะว่า
อันนี้ไม่ใช่บอสมันคนอื่นแต่มันสามารถแต่งตัวได้
แว่นกันแสงนะคะ ไปยังไงเนี่ย พี่นายตรงนี้ไปยังไงอะ
ไม่ไปไม่ได้เหรอ
เออ
นี่ไงไปได้ไปเด็ก เนี่ย
มันไม่มีทาง ดูดิ
นี่ไง
ไหนไม่เห็นมีทางเลย นี่มันทางเดิม
อ้าว ไอ้ไม้ไปทางนี้แล้วใช่ปะ
เออ ไม่ใช่ยัง
ยัง
เออ
แล้วไปไงวะ
ตัวน้ำก็ไม่ได้
เหรอ
ออกมา ออกมามือพี่นายก็บังกล้อง
เอ้า
โอ้มันไปยังไงอ่ะทุกคนน้องไม้สงสัยไปหมดละ สงสัยไปหมดแล้วหรือว่ามันทะลุตรงนี้ด้วย เฮ้ย เพื่อนไปได้เหรอหลงยาย เอ้ย
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะผมวันนี้เราก็มาอยู่กับทีม
มันไปได้ยังไงอะ
S9 ด่านออฟสไตล์อีกแล้ว วันนี้ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าทำไมถึงเลเวลเราแปลกแล้วก็ตัวแปลกนะครับ
พี่นายเบาๆ
โอเค ก็เพราะว่าเราแอบเล่นนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นด่าน
หนูไปไหนมาครับ วันนี้ไปไหนมา
story นะครับ ก็ตัวผมก็
ฮะ
ไปยังไง
ประมาณนี้เนาะ
ใครพาไปเซเว่น
อันหนึ่งสองสาม
เนี่ยแหละ ก็แอบเล่นมาก่อนครับเพราะมันสนุกดีนะผมว่ามัน
แม่มาแม่ไปเซเว่นมา
อ๋อรู้แล้วมันต้อง
สนุก ผมเข้าไปเลย
ใครพาไปเซเว่นนะ
ใช้ทางนี้แหละค่ะ
เนี่ยผมเล่น story มาด่านเนี้ย
ยายหน่อยเหรอ
ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ
ไปบ้านยายหน่อยมาเหรอ
ผมไปด่าน3 เลยนะครับ
แต่ว่าไม่ว่าไม่ได้อะ
ไปทำอะไรบ้านยายหน่อยอะลูก
ไปเลย
นะ
ไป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 
หนูไปทำอะไรบ้านยายหน่อยอะ
เออ เอา
นะไปทำอะไรบ้านยายหน่อยครับบอกมา
อะไร
อะไร
งงมากเราไปเล่นด่านอื่นกันเถอะ
ยายหน่อยมารับเหรอ มาก็ใครมาก็จับยายหน่อย
รอนะครับ เริ่มมาแล้วนี่ไงครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้ว
เฮ้เอาไว้กล้องไว้ตรงนี้
ปึ๊บ รอ
นี่คนน้องไม้ก็มีแบบนี้
กล้องทำไมโคตรใหญ่เลย
ใหญ่ตรงไหนโอ้โหพี่นายคนเล็กอะ
วางเลย เอา โอเคครับเราจะวางตัวอะไรตัวนี้เป็นตัวแรกเลย
เราไปเล่นดอนไหนดีอะ
มาดู
ด่านนี้กัน
ไอ้ผมได้ตัวมันเนาะ มาดูโจมตีกันครับ
จู
ดูกัน
ด
แต่เราเล่นก็ระดับปกตินะครับ
นี่น้องไม้ตัวสูง อันนี้ง่าย
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโหดเกินไป
อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย
ไปเลย มาดูโจมตีกันครับ
ง่ายอันนี้ง่ายมาก
อ๋อโจมตีแบบนี้ก็เท่นะครับ
ไป อันนี้ไม่รู้ทางไหนก็ไปแบบนี้
โจมตีเลย
อันนี้ไม่รู้ก็ไป
รับเกรด 400 damage 300
แบบนี้ นะครับผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเป็นได้ไง แนนโนแนนโนคนสวย
หามุมกล้องไม่เจอ
โอ้ตายหล่นเลยขอฆ่าตัวตายแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ฆ่าตัวตาย
เฮ้ยมีก้อนแล้ว
สวัสดี ดาดี ดาดี ดี
มันมี rebirth นะแต่ว่าถ้าเกิดจะไปโหมดที่คุ้มที่สุดใช่ปะ
เราจะฝึกด้วย ตัวเองนั่นเอง
ไปโหมดซาตาน ฟรี คุ้มมากและแถมตัว
กระโดดรัวเรือไปเลย
มาจะขอทุกคนครับ
กระโดดเรือรัวไปเลยนะครับผม เฮ้ยเราจะไปตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ได้ เป็นไง พี่นาย
สู้เรา
พี่นาย
อะ
24คูณ13ได้เท่าไหร่
อะ
24คูณ13ได้เท่าไหร่
ไม่อะ
24คูณ
คูณ13ไม่รู้ดิ
คูณ3
คูณ3
ได้เท่าไหร่
อันนี้เหรอ
14คูณ3
ทิ้ง
72มั้ง
72เหรอ
ใช่
เออใช่ แล้ว12คูณ2ได้เท่าไหร่
24
24แล้ว
อุ้ยต้องให้ไป
9คูณ9ได้เท่าไหร่
9คูณ9
ได้เท่าไหร่
อุ้ยตรงนี้มีนรก ตรงนี้นรกไปนาย อุ้ยน้ำนรก
ได้เท่าไหร่
87
87
ตีเหรอ
เอ้าถูกมันไม่ถูกเนี่ย
โอเคทุกคนครับผมมาแล้วนะครับ
เลือดลดเลย พี่นายนะ
โอเคนะครับเรามาเล่นกันต่อเลย
นายคนไหนอ่ะ
ไม่ต้องมาเล่นกันต่อไม่ต้องมากดอะไรที่ไอ้นายขอโทษด้วย
ตามเหรอไปหามันดิ เราโหลดอยู่อ่ะ
เฮ้ยต้องให้มิก้าโอ้โห
โอ้ทำไมมันเล่นยากแบบนี้นี่
ไอเนี่ย
ซอย
เนี่ยนะมันจะ
มันเนี่ย
อะไรของมันวะเนี่ย
พุ่งดิไหนปะเด็กแปลงร่างเลย
ไปเล่นด่านอื่นกัน
เอารีเบิร์เหรอ
โอ้ยแล้วมันจะเล่นด่านอะไรดีอ่ะ
เนี่ยไปครับตรงนี้เรา
เราจะเล่นด่านน เดิน เดิน เฮ้ย
จำนายดูน้องดีนะป้าไปกินข้าว
งั้นเราเนี่ยจะหาด่านให้เจอก่อน
เนี่ย
แล้วเราเนี่ย ก็จะจบคลิปเลยเพราะว่าเครื่องน้องไมค์มันร้อนนะคะ
โอเคนะครับ
โอเคนะคะ
ฮะได้หลายครั้งเลยจะทำเท่าไหร่ก็ได้
อุ้ย
กองไว้ตรงนี้
แต่มันมีแม็กนะ
โอ้ยอย่าปั๊มปู
เละตูดใหญ่ด้วย
โอ้ยมาแล้ว คนอาจจะเยอะหน่อย
ไอ้ตูดใหญ่ ตูดใหญ่เป็นลูก
เบาๆหน่อย
วันนี้เราจะไปด่าน3ไม่ได้นะด่าน3ก็
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้น้องไมค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องไมค์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ลงได้นะคะ
กดปิดเลยนะคะ
ตูดโคตรใหญ่เลย
ตัวนี้โจมตีโคตร
อู้เดินอย่างอู้โคตรใหญ่มันใหญ่